สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมคุณชาวเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution สาม กับ ultraman Cosmos ครับผม วันนี้มีความตั้งใจที่จะมาเล่นตัวนี้โดยเฉพาะครับผม อยากที่จะรีวิว Cosmos ให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงระดับหนึ่งในเกมนี้เลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความเท่ในตัวมากเลยนะครับผม โอเค ก่อนจะไปเริ่มเกมอธิบาย skill ก่อน Cosmos สามารถเปลี่ยนได้สามร่าง ร่างแรกของเขาคือ Luna Mode ร่างที่สอง Eclipse ร่างที่สาม Future นะครับผม ซึ่งแต่ละร่างก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปตามแต่ละ skill นะครับผม โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go อุลตร้าแมนแปดสิบเหรอ ก็พอได้อยู่ ไม่ได้แย่ เอาดิฮะ มา ลุย เดี๋ยวเปิดด้วยร่างนี้ก่อน กันก่อนกันกันก่อนกันก่อน หลบได้ฮะ อุ๊ย อะไรอะไรจะทำอะไร เล่นร่างนี้ต้องใช้สมาธิมากเลยอะเข้ามาเข้ามา อุ๊ย อะไร จะ อุ๊ย หลบได้ฮะ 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 <laughs> หลบได้อย่างเดียวอะเอาดิ ร่างนี้เป็นร่างที่โจมตีไม่ได้นะครับ เพราะงั้นต้องหลบอย่างเดียว หลบอย่างนี้ ใครที่ไม่รู้ว่าหลบยังไง ไปดูคลิปที่ผมสอนเล่นตัวนี้ได้ หลบได้ฮะ หลบอย่างเดียวหลบรัวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เอื้อ ผมว่าเป็นปุ่มสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ไม่ใช่ ไอ้เชี่ย เอื้อ อุ๊ย เจ็บ หลบได้ หลบได้ฮะ เออ แบบนี้แหละ หลบได้แล้วก็ผลักไป เสร็จพี่แล้วไอ้น้อง เรียบร้อยครับผม แผ่เมตตา แผ่บุญกุศล อย่าทำร้ายกันเลย สุดยอดฮะ นี่แหละ นี่แหละ บอกแล้วทำไมตัวมันโกงขนาดนี้ โอ้โห ไทยแลนด์เลยเหรอ ระดับนี้ผมว่าไม่ใช้ลูน่าละ ต้องใช้ Eclipse แล้วครับทุกคน แต่เดี๋ยวจะบอกข้อเสียของร่าง Eclipse ให้ฟัง ว่าร่าง Eclipse มีข้อเสียอะไร เปลี่ยนร่างมาหนึ่ง นั่นแหละ Eclipse เนี่ยข้อเสียของมันก็คือเกจแดงมันขึ้นโดยอัตโนมัติ และมันจะขึ้นแบบไม่หยุดเลย มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ สังเกตไหม นี่แหละ ข้อเสียของร่าง Eclipse กระโดดควบ โอเคสวย เตะตัดขา เตะตัดขา และท่าโพสมันเท่มากเลย โอเคสวยนั่นแหละ พุ่งไป แฟว <laughs> โคตรสนุกเลย เล่นคอสมอสอ่ะ นี่ครับผม ลำแสงท่าเนี่ยผมว่าเป็นลำแสงที่เท่ที่สุดในบรรดาอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปเปล่า มานี่จับคว่ำโอ้ย เอื้อ ผมว่าปุ่ม สามเหลี่ยม ขอสามเหลี่ยมรอบนี้เออสวย อย่างน้อย damage ก็โดนเบาลงก็แล้วกันนั่นแหละไม่แรง โอเคเตะสวนง้าโคตรเฟี้ยวอ่ะ ย่า อุ้ย โกงโกงโกง ใช้คำว่าโกงมากเลยอุ้ย ฟิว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  อืมเรียบร้อยอะ เผด็จศึกเลย ลุยกันเลยฮะย่า เรียบร้อย ปรบมือให้กับ สุดยอดอุลตร้าแมนแห่งเกมครับผม ผมว่ามันโกงกว่าไอ้พวกทีก้าไดนาไกอาอีกนะคอสมอสอะถ้าเราเล่นเป็นแล้วเราเล่นแบบจับจังหวะได้อะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาว่ะมา อุ้ยเอื้อเตะตัดขา <laughs> เหี้ยแม่ง ถอย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เปลี่ยนร่างดีไหม หรือว่าใช้ร่างนี้สู้ไปก่อนเอื้อ อุ้ยโดนตอกส้นหลัง หลบได้ฮะ หลบได้ฮะ เอาดิ เข้ามาเข้ามาเข้ามา อุ้ยอุ้ยเอื้อ หลบได้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยเพื่อเปลี่ยนร่างให้กูเปลี่ยนร่างก่อน เอื้อ เอางี้ใช่ไหมเล่นงี้ใช่ไหมได้ อ้ว เจ็บ ผมว่าปุ่มสามเหลี่ยมเฮ้ยตัวโอดีกว่า ฮ่า ยังแม่งเซนส์มันแรงว่ะเซนส์กูแรงเว้ย เอาดิเอาดิ กระโดดควบ เออนั่นแหละสับลงไป มันนี่จับทุ่มลง อุ้ย เอื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ผมว่าปุ่มตัวสามเหลี่ยม เชียตัวโออ่ะชิบหายละ อุ้ยเจ็บ อะไรจะทำอะไร จะทำอะไรจะทำอะไร โอเคฮะ combo ติด สวย อย่างนั้นแหละ เฮ้ยย่อ อุ้ยเชี่ยไม่ตายเลย <laughs> กะว่าจะเปลี่ยนเป็น Future Mode ไปเล่นกับมันต่ออะ เฮ้ยโดนดอกเดียวก็เอาเรื่องอยู่นะ อ้าว โกโมรา โกโมราคุง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โกโมราเนี่ยเราต้องเล่นแบบใจเย็นฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะใช้ร่างนี้พิชิตโกโมราดู เอาดิมา เอาเลย ก่อนหน้านี้ตอนที่ทำคลิปสอนก็ใช้ตัวโกโมรานี่แหละมาสาธิตพร้อมกับ ultraman Cosmos เข้ามาเสีย เอาดิไอ้น้อง อุ้ย เชี่ย โดนจับยกถูไถเอื้อ ผมจะไม่เปลี่ยนร่างผมจะใช้ร่างนี้พิชิตโกโมรา เราต้องเป็นอุลตร้าแมนแห่งความเมตตา หลบได้ อะไรจะทำอะไรฮะน้องอุ้ย หลบได้อีก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอื้ออุ้ย ผมว่าปุ่มสามเหลี่ยม อุ้ยตัวโอเหรอเอื้อ เอื้อ โอ้โหเจ็บ หลบได้เออ ไงไงต่อไงต่อ ไงต่อ เอาดิ หลบได้อีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังสู้ได้อยู่ทุกคน หลบได้แล้วก็ผลักไปนั่นแหละนั่นแหละ สวย ชวิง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 แผ่เมตตาไป เรียบร้อยครับผม สงบลงสักที โอ้เล่นเอาซัดแทบแบบลากเลือดกันเลยจังหวะนี้ นึกว่าจะตายนะ โอเคครับผมเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายกันแล้ว ตัวนี้เนี่ย ผมว่าเราจะใช้ Future สู้เลย เสียดายเนาะ เล่นมาทั้งเกมเพิ่งจะมาเป็น Future ตอนสุดท้ายอ่ะ อ้ว เออ Eclipse อ้ว เจ็บ เดี๋ยวใช้ Eclipse จัดการมันแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็น Future Mode โอเคสวย อืมนั่นแหละ เตะตัดขา เตะตัดขา อุ๊ยเจ็บ อะไรจะทำอะไรจะทำอะไรน้อง ผลักไป ผลักไป ไม่ได้วะอุ๊ยเจ็บ อ้ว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 โอ้ยแม่งเอาเรื่องอยู่นะโกเคอร์บิชอปเนี่ย เออนั่นแหละนั่นแหละมาฮะ ชาร์จพลัง เรียบร้อยอุ้ย เอื้ออะไรจะทำอะไร นั่นแหละโอเคสวยจังหวะสวยมาก ปิ้ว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  ต่อยไป คอมโบจัดหนักจัดเต็มครับผม เรียบร้อย เสียดายอ่ะ มันเร็วเกินไปอ่ะรู้สึกว่าอยากจะเล่นอีกอ่ะ งั้นผมว่าเราเล่นอีกสักตาดีเนาะ ดีไหม เดี๋ยวเล่นอีกสักตาดีกว่า คลิปนี้ขอเป็นคลิปแบบ Exclusive เพราะว่า เป็นอุลตร้าแมนที่ผมชอบ <laughs> นะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวในเกมที่ผมชอบเพราะงั้นขอจัดไปอีก หนึ่งยกละกัน คราวนี้มาเจออุลตร้าแมนเลโอครับผม เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างนั่นแหละอุ๊ยมันเดินไถเราทำไมวะ เอาดิ โอ๊ยเจ็บ โอเค จับทุ่ม เฮ้ย damage ก็แรงอยู่นะร่างเนี่ย ไต่สวน ไต่ขึ้นนั่นแหละนั่นแหละ โอเค อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้ยโดนปาดเอื้อ ปาดขึ้น ต่อยอ้า ขอลองป้องกันให้ได้ผมว่าเลโอคิกแน่เลย เลโอคิก ใช่ปะ ว่าละเลโอคิก โอ้ เจ็บ แต่ร่างนี้แรงมากนะ Eclipse Mode อะผมว่าน่าจะแรงกว่าฟิวเจอร์อีกอะ เพราะว่าฟิวเจอร์อะที่เห็นจากเมื่อกี้นะ ปล่อย skill ไปอะปล่อยลำแสงไป มันแค่ทำให้เจ็บอะไม่ถึงตาย โอ้ย ผมว่าเลโอคิกอีก สับเหรออุ้ย สับ โอเคเล่นสับนี้ใช่ไหม มันนี่เลย เนี่ยเท่ปะล่ะท่าเนี่ยไอ้แม่งโคตรเท่เลย ผมก็ว่าผมลืมอะไรไปท่านี้นี่เองถ้าจับแล้วก็กด combo ปุ่มตัว โอ ต่อ เรียบร้อยครับผม โคตรแรงเลย โอ้ยซัตตอนเลยเหรอ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เชี่ยแม่งชิบหายละ อ๋อ จะสู้มันได้ไหมเนี่ย สู้ได้สู้ไม่ได้ต้องลุ้นเอาครับผม หลบได้ หลบได้ ขอหลบก่อน ถอยก่อนถอยก่อน อะไรจะทำอะไร เปลี่ยนร่าง อ้ว จับ ขัดขืนเหรอ ขัดขืนเหรอขัดขืนเหรอฮะเปลี่ยนร่างเลย โอเค เตะ นั่นแหละ จับทุ่ม พุ่งเหลา คอมโบไม่ยากนะคอสมอสอ่ะเพราะมันมีอยู่ไม่กี่ท่าเอง เตะโอเค เตะตัดขา อ้ว อุ้ย โอเคได้อยู่ พุ่งไป พุ่งไป ชาร์จพลัง ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตาย ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ ชอบเลยจริงๆไอ้พวกที่มันยังดื้อดึงอยู่ต่อเนี่ย จับ ทุ่มลง โอ้ยแม่งเท่ท่านี้ท่าท่านี้เท่มาก ว้า เอาใหม่เอาใหม่พุ่งไปนั่นแหละ สวยงาม โคตรเท่เลยร่างเนี่ย อุลตร้าเซเว่น ว้าว เพิ่มความท้าทายด้วยการเล่นร่างอีคลิปดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นร่างอีคลิปนะแล้วไปงัดกับมัน ก่อนอื่นถอยออกมาแล้วก็เปลี่ยนร่าง เข้ามาฮะ อะไรจะทำอะไร จะทำอะไร สับแล้วก็ อ้ว อุ้ย จับพลิก นั่นแหละโคตรแรงเลยอะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ damage เวอร์จัดเลยนะในเกมอะ โอเค ผมว่าดอกเดียวตาย อุ๊ย คอมโบไม่ติด ว้า ปุ่มอะไร ผมว่าสี่เหลี่ยม ไอซ์ลักเกอร์เหรอ กันได้ฮะ <laughs> กันได้ คือพอกู กูพอจะเดาออกอะได้อะว่ามึงจะกดอะไรอะ มันจะมีอยู่ไม่กี่ท่า จับพลิกลง อุ้ย มุมกล้องสวย โอเคฮะ โอเค ผมว่าเรา ต้องเล่น damage เพิ่มอีกอะเก็บเกียร์แดงให้มันเต็มๆกันไปเลยอะ เพราะว่า damage มันมันต้องแบบเยอะในระดับหนึ่ง เพราะว่า เอาเป็นว่า คอสมอสร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ใช้เกียร์แดงเยอะเพราะงั้นพยายามเก็บเกียร์แดงให้มันเยอะๆเพื่อที่ว่าเราจะได้ เราจะได้เล่นแบบ full damage ไปเลยอะ ไม่งั้นมันจะ combo ไม่ติด เป็นเป็นร่างที่แบบเก็บเกียร์แดงเยอะมาก โอ้ย อุ้ยเจ็บ จับที่คว่ำ นั่นแหละเกียร์แดงไม่พอต้องต้องเพิ่มอีก ต้องเพิ่มอีกเออได้ละ โอเคสวย นั่นแหละนั่นแหละ ดอกเดียวจอดครับผม เรียบร้อย จริงๆตัวนี้เนี่ย มันเก่งแบบแทบจะไม่ต่างอะไรจาก Legend เลยอะ โอ้ อุ้ย อุ้ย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  เอาเรื่องเอาเรื่องเหมือนกัน มาสิอะมาดิ กันอย่างเดียวก่อนกันอย่างเดียวก่อน อ้ว ชิบหายแล้วใช่ไหมกันไม่ได้ละผมว่าผมเปลี่ยนร่างดีกว่าโอ้ย มาดิมาดิมาดิ จะสู้ร่างนี้ก็ได้อะ หลบหลบได้ไหม หลบได้เออนี่แหละ เอื้อ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ผมว่าเราถอยก่อน เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง โอเค อืมนั่นแหละ โอเคสวย แล้วก็เปลี่ยนเป็น ฟิวเจอร์ ทีไปโอ้ยอะไร เจ็บ โอเคสวย อย่าให้กูได้เอาจริงแล้วกันอ้ว โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เกียร์แดงเราหาย จับพลิก โคตรเจ็บ พุ่งเหลา มาฮะจังหวะนี้แหละเพลงมากูก็เก่งขึ้นอืม เป็นอุลตร้าแมนที่ใช้แต่เท้านะเนี่ยแทบไม่เตะไม่ต่อยแบบปกติเลย ใช้แต่เท้าอ่ะ สับลง ต่อยไปทีนึง ต่อยทีเดียวก็แบบเจ็กได้นะเนี่ย โอเค สับลงอีก มันนี่เลย เรียบร้อยฮะ เผด็จศึกกันเลยดีกว่า ตัวสุดท้ายแล้ว ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าฉันจะได้กลับมาเจอแกอีกรอบหนึ่ง ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเราจะใช้ร่างลูน่าในการจัดการกับไอ้เจ้านี่ได้ไหมลองปะ ลองไหม มาดิ เอาดิ ตีสิ หลบได้ฮะ หลบได้อีก เราจะใช้ร่างนี้แหละสู้กับมันนะผม ปกติผมจะใช้ร่างอะไรนะฟิวเจอร์กับอีคลิปสู้ใช่ปะ แต่จะลองใช้ร่างนี้สู้ดูต้องชนะด้วยร่างลูน่าให้ได้ หลบได้ อุ้ย เอื้ออุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเอื้อ หลบได้ฮะ ห้ามประมาทเลยโจ๊กเกอร์บิชอปทีเดียวอ่ะตาย โดนดอกเดียวคือตายเลยอ่ะ หลบได้อีก หลบได้อีกเอาดิ โอ้ยเจ็บ หลบได้อีก ทำไมมันหลบไม่ได้วะ หลบดิ หลบดิ โอเค นั่นแหละ สวย อีกนิดเดียว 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 ไอ้หนุ่ม อีกนิดเดียว เอื้ออุ้ยเจ็บ ชิปหายแล้ว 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 ผมว่าปุ่มตัวโอ ชิปหายแล้ว โอ้ ไม่นะ เอื้อ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ย ไม่ตาย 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 เอาดิ ชิบหายแล้ว ชิบหาย แม่งจับกูอย่างเดียวเลย มันจับกูอย่างเดียวเลย เอาดิ หลบได้ เออ นั่นแหละ วู้ อย่างงั้นแหละฮะ ไอ้น้อง หุย ใจเต้นเลยอะ เกือบตาย หุย ตานี้ตึงว่ะ เอาร่างลูน่าไปชนะโกเคอร์ อุ้ย ชิบหายอีเหี้ย เดี๋ยว อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ใช้ร่างนี้ชนะไม่ได้เหรอ เชียร์ละ ผมใช้ร่างนี้ชนะไม่ได้ด้วย เอา เอาจริงดิ โอ้ ไม่นะ เฮ้ย กันได้วะ กันได้ กันได้ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เออ นั่นแหละ โอ้ย ผมว่าสี่เหลี่ยมอีก เอาดิ กูอยู่กับมึงทั้งวันอะ <laughs> เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าเราไม่สามารถชนะร่างนี้ได้ โอเค นั่นแหละ พยายามเตะอย่างนี้ โอเค สวย อย่างนั้น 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 เออ แล้วก็ ชนะได้ไหม ถ้าชนะได้นี่คือเวอร์จัดเลยอะ เฮ้ย จะชนะได้ด้วย <laughs> ชนะได้ไงวะ โอ้ สิบเจ็ดวิสุดท้าย เรียบร้อยฮะ โอ้โห เวอร์เกิน เวอร์เกิน โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมง พอมาเปิดบังไคตอนวินาทีสุดท้ายมันก็งี้นี่เอง โอ้ เชี่ยตึงว่ะ เฮ้ย ผมว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบ คอสมอสนี่คือแบบ ติดใจเลยอะ โอ้โห คือ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงดี เหนื่อยก็เหนื่อยนะเนี่ย เป็นคลิปที่แบบ เออ เหนื่อยจริง เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบคอสมอสมาก และผมก็อยากที่จะเล่นให้แบบเต็มที่ให้ทุกคนได้ดูนะ อย่างที่บอก เหมือนรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง ก็คือผม ไม่ได้ใช้ combo ปุ่มตัว X แล้วก็ตัว O ก็คือจับแล้วก็ combo กับ O ต่อ ซึ่งมันจะเป็นท่าหมุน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 ของคอสมอสนั่นแหละ ตาแรกยังไม่ได้ทำ เพราะงั้นก็เลยขอมาแก้มือทำอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย แต่ ก็งงเหมือนกันนะ ชนะแม่งได้ไงเนี่ย คือนึกว่าจะแพ้ซะแล้วอะ เอาเรื่องเอาเรื่อง สุดยอดนะครับผม ใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิม ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน